โอ้ยเปิดได้ป่ะพี่ ตรงนี้เปิดได้นะครับผม โอ้ยเละหนักเลยอะ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่ มีหนูตายด้วยนะพี่ นี่นะ ซากหนูตายนะครับผม ขออนุญาตนะ ขออนุญาตวางพื้นนะครับผม โอ้ย แรงจัดเลยเนี่ยอะไรวะพี่ เสียงมันเหมือนเราโดนอะไรบางอย่างบีบเอาไว้อยู่นะ ทำให้เราเนี่ยขยับแทบไม่ได้เลย ผมตอนนี้รู้สึกว่า หายใจไม่ค่อยแบบไม่ทั่วท้องอ่ะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมายังบ้านร้างนะพี่ วันนี้นะผมก็จะพาพี่นะกลับมาสำรวจบ้านร้างกันนะผมวันนี้เรามาในช่วงกลางวันเลยนะผมไม่ได้มาตอนมืดนะ อ่าต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่ผมมาในช่วงกลางวันนี้ก็คือ มันมีข่าวพี่อืมคนในหมู่บ้านละแวกเนี่ยเขา น่าจะเพิ่งเมื่อคืนก่อนนี่แหละคืนก่อนนี่แหละคือคนในหมู่บ้านนะมีสองสองตายายคู่หนึ่งนะผมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรผมก็ฟังมาไม่ชัดเหมือนกัน คือเขาเนี่ยน่าจะมาหาของป่าบริเวณรอบๆบ้านร้างนะแล้วก็เหมือนว่า แกเนี่ยเจอบางสิ่งบางอย่าง อยู่ในบ้านร้างหลังนี้นะมันจะเป็นคนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ใครแกแกยืนยันเลยนะว่าอ่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในบ้านร้างหลังนี้ ยืนมองแกจากอ่าบนดาดฟ้านะพี่บนชั้นสองน่ะคือเหมือนแกแบบ แกน่าจะมองไม่ค่อยชัดเลยไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีนั่นแหละ คือพอแกเห็นเนี่ยมีว่าเหมือนว่ามีคนยืนมองแกเนี่ยแกก็วิ่งเลยแกก็ไปบอกคนในหมู่บ้านนะอืมพอผมได้ยินข่าวผมเลยลองอ่าลองมาสำรวจดูว่ามันมีจริงไหมเพราะว่าผมเองก็เคยเจอเหมือนกันที่แห่งเนี้ยอยากจะรู้ว่ากลางวันเนี่ยเราจะเจอหรือเปล่านะผมไม่ได้มาช่วงคืนนะผมมาช่วงกลางวัน ป่ะตอนนี้ผมก็อยู่ทางเข้าทางเข้าก็อ่า จะค่อนข้างรกนิดหนึ่งเลยพี่ นี่นะ เป็นป่าหมดเลยนะผมเป็นอ่าต้องบอกเป็นน่าจะเป็นบ้านส่วนบุคคลนี่แหละ แต่มันร้างนานมากนะร้างแบบ ร้างนานมากจริงรอบๆเนี่ยกระถินนะขึ้นเยอะมากเลย ป่ะเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในดีกว่า อ่าดูนะ คือมันเป็น รกร้างนะแต่ว่าเหมือนจะมีร่องรอยอ่า คนผ่านไปผ่านมาเหมือนกันนะ นี่พี่เดี๋ยวปะ คือ แล้วก็ต้องบอกพี่ก่อนว่า อยู่ไม่ไกลถนนนะถนนอยู่นู้น พี่น่าจะได้ยินเสียงรถอยู่นะผม อยู่ไม่ไกลมันก็ไกลพอสมควรถ้าเทียบว่าอ่า ถ้าเทียบเราต้องเดินเท้ามันก็ไกลพอสมควรเหมือนกันนะผม ถ้ายิ่งตอนกลางคืนนะเดินผมเดินขึ้นมาคนเดียวนะโอ้โหสุดยอดเลย เหนื่อยเอาเรื่องแล้วก็น่ากลัวด้วยตอนกลางคืนอ่ะสุดยอดเลย นี่นะเรามากันแล้วนะผม โอ้โหยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลยนะพี่ นานมากจริงบ้านหลังนี้น่าจะอายุแบบ ผมว่าน่าจะมีแบบร้างมาประมาณสิบปีขึ้นอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม ทางนี้มันมี ทางเดินได้หรอวะ ผมจะลองมาสำรวจตรงนี้ดูตรงนี้มันมีทางเดินขึ้นมาอยู่นะ มันเป็นรอยเท้าคนเลยแต่ผมยังไม่เคยขึ้นไปเหมือนกัน ไปดูตรงนี้ก่อน โอ้นี่นะผม ยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะพี่ กลางวันก็ยังน่ากลัวอยู่นะ เนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้มั้งระเบียงตรงนี้มั้งที่เขาบอกว่ามีคน เขาเห็นอ่าสองตายายเนี่ยเขาเห็นนะ เห็นว่ามี คนยืนมองเขาจากระเบียงนี้นะผม เขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนหรือเป็นผี อืม แต่เขาว่ายืนเขายืนยันว่ามีแน่ๆนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะเพราะว่า เพราะว่าผมเองก็เคยเจอเหมือนกันนะพี่ๆ เคยเจออยู่เหมือนกัน คิดว่าน่าจะมีเหมือนกันแหละ นี่นะแล้วก็ มันจะมีพวกขโมยเปล่าไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูดิ มันจะมีแบบโล่งเลยนะ โล่งมาก ไอ้ตรงนั้นมีแบบทางขึ้นไปด้วย ผมขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตไปดูก่อนนะผม ผมไม่ได้มานานละ เนี่ยมันเป็นคนเผาอะไรด้วย ขออนุญาตขึ้นไปดูก่อนนะ ผมว่าผมอยู่เนี่ยพี่ๆน่าจะได้ยินเสียงรถนะ คิดว่าพี่น่าจะได้ยินเสียง เพราะมันมีอยู่มันมีเสียงรถ อยู่ไม่ห่างจากถนนมากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองเดินตามรอยขึ้นไปดูนะ โอ้นี่นี่เป็นทางเลยพี่ อุ้ย มันเข้าไปในป่านั่นดู เป็นป่าลึกด้วย โอ้ไม่ไปดีกว่า ผมว่าเรากลับไปสำรวจบ้านต่อดีกว่า ป่านี่มันลึกด้วย โอ้พี่ดูสภาพดิ สภาพคือแบบ ยอดอะ เราข้ามตรงนี้น่าจะได้นะ น่าจะพอข้ามได้อยู่นะพี่ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยเปิดได้ป่ะพี่ ตรงนี้เปิดได้นะครับผม โอ้ยเละหนักเลยอะ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่ ตรงนี้คือเละมากเลยนะ ข้างบนเดินได้ป่ะวะ ข้างบนนี่เละมากเลย ห้องน้ำอะไรนี่คือแบบไปหมดเลยนะพี่ อุ้ย มีหนูตายด้วยนะพี่ นี่นะ ซากหนูตายนะผม โอ้ย เอาเรื่องจัดเลย พวกซากหนูนะนี่พี่จำได้ป่ะผมมาล่าสุดเนี่ย คือตรงนี้มันจะมี ตรงนี้จะมีตู้นะพี่ผมยังจำได้อยู่ว่าตรงนี้มันมีตู้อยู่ แต่วันนี้มันไม่มีแล้วนะ โอ้ย หนักเมืองการเลยพี่ หนักเอาเรื่องเลยนะ ตู้เตอร์นี่ไม่เหลือแล้วนะผมพวกเตียงนี่ก็ โดนยกไปหมดเลยนะ นี่อะไรอ่ะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตวางพื้นนะผม โอ้ย แรงจัดเลยนี่อะไรวะพี่ เข็มขัดอะไรไม่รู้แต่ว่า อันนี้นี่ไม่รู้นะคืออะไรขออนุญาตเปิดดูนะ ผมว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนะ เปิดได้วะเนี่ยคืออะไรเนี่ย ดาวเรืองอำนาจมันคืออะไรไม่รู้พี่แต่ว่าผมไม่เปิดดีกว่านะ เอาเรื่องอ่ะนะเนี่ย ผมว่าเก็บที่เดิมดีกว่า ตอนนี้เรามาตามหา บางสิ่งบางอย่างที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับผม อุ้ย อุ้ย เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย อะไรวะ ชั้นสองมันมีอะไรบ้างวะ เพิ่งจะเห็นนะพี่ ไม้เท้านะครับผม แปลกดีนะ เป็นไม้ไผ่ที่มีรูปร่างที่บิดเบี้ยวนะครับผม แปลกเหมือนกัน แปลกเอาเรื่องเลย นานมากเลยสภาพนี้ เราไว้ที่เดิมดีกว่า แต่เหม็นมากเลยหนูตายเนี่ย ชั้นบนไม่รู้มีอะไรหรือเปล่านะผมจะขึ้นไปยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ชั้นบนเนี่ย ห้องน้ำนี่เสียงลมน่ากลัวมากเลยว่ะ หลายรอบแล้วห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวขอปีนนี่ก่อนดิ ก็ไม่น่ามีอะไรนะพี่ กดเอาเรื่องเลย ก็ของก็บอกพี่ว่าของเนี่ยโดน ขนออกไปเยอะมากๆนะผม อะไรวะ ของมันขนไปเยอะมากเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นสองกันไหม ขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวล็อกให้เขาหน่อยนะ เพราะว่าหมาตอนนี้มันล็อกไว้ไง ต้องล็อกให้เขานิดนึง ใช่หมด นี่นะ ลงมาหมดเลยนะพี่ นี่ฝั่งนี้มันเข้าได้นะผมตอนแรกมัน ต้องบอกพี่ก่อนว่าตรงนี้ตอนแรกมันเข้าไม่ได้นะ ตรงนี้มันพังหมดเลยนะพวกเนี้ย แต่ตอนนี้มันเข้าได้หมดละเพราะว่ากำแพงเนี่ยพังลงมานะครับผม กำแพงพังมาเยอะมาก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเคยมาแล้วนะน่าจะล็อก อ่า ล็อกจริงด้วยนะพี่ ล็อกจริง โอ้ขึ้นไปยากนะเนี่ย อุ้ย จะพังแล้ว ขึ้นไปดีกว่า เอาวะ ไหนๆมาก็ต้องเข้าไปได้นะพี่ ผมก็มาแล้ว ต้องคานเอาอะไรเงี้ย ขออนุญาตนะกล้องอาจจะสายนิดนึง ผมคิดว่าผมน่าจะต้องคานนะ แต่น่ากลัว บวกกลิ่นหนูที่ตายน่ากลัวมากเลยเหม็นมากเลย อันนี้แหละที่เขาบอกเขาเจอบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่ค่อยดีนะ พี่ครับตอนนี้ก็คือ แน่นหน้าอกมากเลยนะพี่ตอนนี้ ผมอยู่บนชั้นสองของบ้านนะ มาทุกรอบก็ไม่เคยชินเลยนะตอนนี้ แน่นมากแน่นหน้าอกมากต้องบอกพี่ตรงนี้ก่อน มันเหมือนเราโดนอะไรบางอย่างบีบเอาไว้อยู่นะ ทำให้เราเนี่ยขยับแทบไม่ได้เลย ผมตอนนี้รู้สึกว่า หายใจไม่ค่อยแบบไม่ทั่วท้องอ่ะ ไม่แปลกเลยนะที่ว่ามีคนเนี่ยผ่านมาแถวนี้แล้วก็ เห็นนะเห็น บางสิ่งบางอย่างอยู่บนชั้นสองของบ้านนะ ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่เขายืนยันแล้วว่าเห็นแน่ๆเห็นบางสิ่งบางอย่างนะ รอบๆบ้านเราก็ประมาณนี้นะ มีธูปอยู่หนึ่งดอกนะ บนชั้นสองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะแน่นแน่นอากาศแบบหายใจลำบากกว่าชั้นแรกเยอะนะชั้น ชั้นล่างเยอะเลย ก็ ลมพัดตลอดเวลา ผมเข้ามานี่คือประตูเนี่ยตีไม่หยุดเลยนะ น่ากลัวจริงพี่ บอกตรงว่าน่ากลัวจริงนะ คือใครที่แบบต้องบอกนี่ว่าใครที่แบบอ่า จิตอ่อนหรือว่าอะไรเนี่ยขอ ใครที่จิตอ่อนหรือว่าอะไรเนี่ยมาแบบมาบ้านหลังนี้ก็คือ แทบจะนี้ได้เป็นบ้าได้เลยนะผมผมกล้าพูดตรงนี้นะ คือเป็นบ้าได้เลยอะ เพราะว่าน่ากลัวมากพี่ เสียงคือแบบ ท้าทายเหมือนเรามาท้าทายเขาอะคือเขาก็ตอบ ตอบเราตลอดเลยนะ สังกะสีเนี่ยตีบ้างประตูประตูปิดเองบ้างอะไรบ้างนะ ตรงนี้มีคราบอะไรไม่รู้ ที่มันคราบพอผมมั่นใจนะ แต่เยอะมากเลย เยอะจริงนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะลงมาข้างล่างกันนะพี่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ข้างบนนานแล้วผมรู้สึกว่าผม แน่นหน้าอกนะแต่ว่าไม่เจออะไรนะยังไม่เจออะไรที่มันผิดปกตินะพี่ อาจเป็นเพราะว่ามันเป็นกลางวันด้วยหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่าถ้ามากลางคืนเนี่ย อาจจะ คิดว่าถ้ามากลางคืนนะผมคิดว่าอาจจะได้เห็นเป็นตัวเป็นตนแบบนี้กว่านี้นะ วันนี้เรามาตอนกลางวันเนี่ยอาจจะได้ยินแค่เสียงนะ อืม ถ้ามากลางคืนผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ไปเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันดีกว่า ก็โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้ลงมาจากชั้นสองนะ ไอ้ตรงนั้นเหมือนตอนแรกอะพอ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูนะตอนที่ผมกำลังจะ เดินกลับไปอะตรงนั้นอะมันถล่มลงมาหน่อยนะกำลังจะมุดเลย อยู่สังกะสีมันก็ถล่มลงมา ผมก็เลยอ่าก็เลยรู้สึกเกิดกลัวขึ้นมาก็เลย ลงกระโดดลงมาตรงนี้แทนนะ โดดเบิ้งตรงนี้ ตรงนี้เราก็ปิดไปแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะ สำรวจประมาณนี้นะพี่คิดว่า กลางวันเนี่ยมันยังไม่ค่อยหลอนพอนะ ผมคิดว่าผมอาจจะมาในตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะ นี่ผมไม่มั่นใจว่าผมคิดว่าผมอาจจะกลับมาอย่างที่แห่งนี้อีกครั้งนะหรือพี่ๆคนไหนเนี่ยอยากให้ผมไปที่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะ ถ้าไปได้เดี๋ยวผมจะลองไปให้พี่นะ อืมประมาณนี้แต่ว่า ฝนจะตกวะครึมๆนะพี่กล้องก็มัวมากเลย ก็โอเคงั้นผมขอปิดคลิปไว้เลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วกันนะ คิดว่าอาจจะมาในช่วงกลางคืนกว่ามันน่าจะหลอนกว่านี้เยอะเลยนะพี่มากลางวันเนี่ยรู้สึกว่า ยังเบาไปนะผมยังเบาเบามากด้วย เรามาในช่วงกลางวันดีกว่า โอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้ผมเองก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ